เริ่มต้นกันเลยนะคะข่าวแรกนะคะหนุ่มหมากปริญออกงานเมื่อวานนี้เองโอ้โหหล่อมาก
หล่อมาก
โอ้ยนะคะออกมาอัปเดตแหละเป็นว่าที่เจ้าบ่าวนะคะที่ก็ได้แบบว่าเปรยๆไว้ได้ฤกษ์แล้วนะฤกษ์แต่งงานกับสาวคิมเบอร์ลี่นะคะบอกว่าจะเป็นกลางปีหน้าหรือว่าปลายปีหน้าก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะคะนอกจากนี้ก็ยังยกมือยอมรับว่าเป็นทั้งแฟนตัวยงแล้วก็ตัวจริงของคิมติดตามดูทุกผลงานด้วยนะคะและจะมีเรื่องราวอะไรอื่นๆมาอัปเดตอีกไปฟังจากหนุ่มหมากค่ะ
ใช่ครับจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้ระบุเพราะว่าล่าสุดก็คือขอฤกษ์มาแล้วแล้วก็ได้มาแล้วแล้วก็ กำลังดูคิวงานทั้งคู่ให้มันให้มันพอดีแล้วก็เลือกช่วงเวลาที่มันเหมาะสมที่สุดคือฤกษ์อ่ะมีกลางปีกับปลายปีใช่ก็ช่วงนั้นก็น่าจะถ่ายละครเสร็จกันหมดแล้วทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็รีบถ่ายละครเร่งถ่ายละครให้มันให้ให้เสร็จไปโดยสมบูรณ์แล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นนั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรามีในใจแล้วแต่ว่าเราเราเดี๋ยวเดี๋ยวรอมั่นใจอีกทีแล้วเดี๋ยวผมบอกแน่นอนแหละมีครับเพราะว่าเรามันมันอีกไม่กี่เดือนเองอ่ะมันพูดเป็นเดือนแล้วตอนนี้ <laughs> เออมันก็มันก็เลยแบบเออใจเต้นนิดหน่อยใช่ก็ดูไปเรื่อยๆน้องก็เปิดทุกวันเลยใช่เปิดให้ดูแบบนี้ดีไหมแน่นอนแน่นอนแน่นอนเราเราก็ต้องดูผลงานของเขาตลอดอยู่แล้วเวลาเขาทำงานอะไรถ่ายหนังสืออะไรหรือไปงานอะไรเราก็ตามดูอยู่แล้วอิจฉา อิจฉาอยากไปเจอพี่แจ็คสันบ้าง น่ารักดีผมผมเอาจริง น้องสวยมากเลยวันนั้นอ่ะใช่ผมที่ผมส่งบอกอ่ะนั่นแหละน้องคือวันนั้นน้องสวยมากโหมันเรื่องมันผ่านมานานแล้วอ่ะเราก็อย่างที่บอกอ่ะอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดไปแล้วแล้วก็ ถือว่า อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรผมก็บอกไปว่าบอกว่าเฮ้ยมันจบไปแล้วแหละอย่าไปต่อกรรมหรือว่าใครทำอะไรไว้ก็คงต้องได้แบบนั้นจริงๆผมก็ ให้กำลังใจได้แค่นี้เออเรารู้ข่าวเรารู้ข่าวมาก่อนหน้าแล้วเราก็เราเราก็ไม่กล้าพิมพ์อะไรเข้าไปตอนตอนตอนในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ได้แต่ให้กำลังใจอยู่ไกลๆครับผมเดี๋ยววันหนึ่งได้เจอเดี๋ยวคงต้องพูดกันครับก็เราเราส่งน้องไปให้กำลังใจกำลังใจแล้วเรียบร้อยไงคือเขาก็เจอกันบ่อยอยู่นะช่วงหลังๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คุยกันแล้วครับ
นะคะอัปเดตไปหลากหลายเรื่องราวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฤกษ์การแต่งงานนะคะบอกว่ากลางปีหน้าปลายปีหน้าก็ว่ากันไปนะคะแล้วก็ติดตามดูแล้วก็อิจฉาคิมเบอร์ลี่ด้วยที่ไปเจอพี่แจ็คสัน
อืม อืม โอ้ งาน Cartier
นี้ ถูกต้องนะคะแล้วก็เรื่องราวของกระเป๋าหายพี่แอนด้วยแล้วก็คุณคิมเองเนี่ยก็ของหายกระเป๋าแบรนด์เนมหายนะคะแล้วก็ฝากให้กำลังใจพี่แอนผ่านทางคิมเบอร์ลี่เพราะเขาไปเจอกันบ่อยด้วยนะคะ
อืม อ่ะ